เดินมาอยู่แถว กลางๆหรือเปล่า โรตีใช่โรตีไหม
ตีนี่แหละเราตีนี้
เออ
เฮ้ยถ้าแกไม่หันนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
หลง
นี่นี่เพิ่งเป็นของคาวที่เรากิน
นะฮะชิมงำ
บรรยากาศคนที่เกือบไม่ทัน โอ้โหแรงดีมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องQJOY วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ถนนคนเดินนะคะไปกินของอร่อยกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ถนนคนเดินเชียงคานกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน นั่นอะไรอ่ะ
อะไร
น้ำแตงโม
อ๋อ ของกินของนางวันแรก
จับให้หน่อยได้ไหมแป๊บนึง
นี่
หวานมาก
เขาบอกไม่ใส่ไม่เชื่อมนะ
อืม
ธรรมชาติได้ป่ะ อ๋อ
ธรรมชาติสุดๆเสียดายทำหกนิดหน่อย
คิดว่ามันนี้จะมีแผนอะไรเปล่า
วันนี้ จะหาซื้อปาท่องโก๋ จำชื่อไม่ได้อะแต่อยากกินปาท่องโก๋ ที่ยัดไส้เค็มอ่ะ
โอ้จะไปกิน
มัน
ร้านเขาจำชื่อร้านบ่ได้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดู ว่าจะไปร้านไหนร้านนั้นแหละ จำชื่อไม่ได้อะ
ร้านไหนวะ
ร้านไหนก็ร้านนั้นแหละ
อันแต่ผมขึ้นชื่อให้นะทุกคนนะ จะปิ๊งทำไมไม่ปิ๊งด้วย
กับเมี่ยงคำ
อืม เนี่ย
เต็มมือแล้ว ไม่มีมือถือแล้ว มีแต่โทรศัพท์ ไม่มีมือถือแล้ว มีแต่โทรศัพท์
อะไรของแกวะ <laughs> เล่นอะไร หืม เอาดิ อยากกินไม่ใช่เหรอ หวั่นใจมานานแล้วน้อง
เริ่มอีกหน่อยก่อน เราจะ ละลายซับติดติดกันเลยเหรอ
อยากกินก็ซื้อนั่นแหละ เออ คิดว่าร้านนั้นมันอยู่ตรงไหนอะเอา
เดี๋ยวเราจะใช้เซนส์แล้วกันนะ มือแบบไม่ว่างสุด
แล้วแล้วอีกทีหนึ่งอะ
ๆ โรตี
โรตีอะไรบัวลอยเลย
เออ เอาบัวลอยก็ไป โรตีอะไรนะ
นี่วางแผนมากินจริงๆใช่ไหม
วางเพลงมาจริงๆแต่จำจำชื่อไม่ได้ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่จำชื่อไม่ได้จำเมนูไม่ได้โว้ย
ไม่ ได้อยู่ผัดไทยอันนี้ก็ดังนะ แต่ว่า ปาท่องโก๋
ตอนนี้เดินมาอยู่แถว กลางๆหรือเปล่า โรตีใช่โรตีไหม
โรตีนี่แหละโรตีนี้
เออ
เฮ้ย ถ้าแกไม่หันนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อะไรของคุณ <coughs> อยาก
จะเจอเลย
อยากมากินอยากมากินแต่ไม่รู้ร้าน
เอาไป
ที่นี่อะไรต่อจ้า
ต้องโกเออสวยงาม
เออ
นึกตั้งนาน
ไม่ใช่เขาไม่ขายโอ้โห นึกว่าคนจะไม่เยอะนะเนี่ยดูดูโซมถึงนะ ไม่เป็นไรถือว่าคนเยอะแล้วกัน นี่เขามีเป้าหมายในการกินนะครับเขาเลยต้อง เลือกซื้อหน่อย แต่ว่า หลังจากปิดนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินอะไร
ปาท่อง กับบัวลอย หาร้านเข้าไหมมันแบบว่า เรายังไม่มีที่แบบ กินดีๆเลย
ลองเสิร์ชที่มีร้านไหนกิน
เดินอยู่แถวๆนี้ก็น่าจะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านบัวลอย
เย็นๆเนาะ
กินเดี๋ยวนี้เลย
เอาบัวลอยไอติม ทานที่ร้าน
เข้าเลย
ติมก็อย่างนี้ครับจื๊ด ใส่กะทิใส่กะทิลงไป แล้วก็มีไอติม
ครับ
อ่าไอติมกะทินะครับ homemade เลยครับ
โน
ไอติมเราจะไม่ใส่สารกันละลายนะเราไม่มีสารกันละลาย ฉะนั้นต้อง ทานเร็วหน่อยเพราะมันจะละลายเร็ว แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าว แล้วก็มีลูกเดือยให้ ปึ๊บมาอย่างนี้ครับ
ปุ๊บ นี่เขาได้มาแล้ว
บัวลอยไอติม
เฮ้ย
เขาบอกว่าต้องรีบกินนะ ละลายหมดแล้วเนี่ยตากล้อง
รสชาติเป็นไง
ไอติมหอมกะทิมาก มีลูกเดือยมีเผือกด้วย
ใส่ อืม เป็นไง คะแนนให้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบได้เลยอะ
เต็มสิบเลย
เต็มสิบเลยนะมันอร่อยนะกะทิมันมันหอมมาก
อืม
กัดก่อน กรอบมาก
เอาออกจากถุงก่อนก็ได้มั้งเฮ้ย
อันเนี้ยไม่ต้องใช้ละ
อืม เป็นไง
บางกรอบ
อิ่มแล้ว อร่อยจริงครับหมดโจก หมดโจกเลยจง
นี่เรากิน ของหวานกับของคาวได้ไงวะ
ยังไม่กินเป็นไงฮะ คนกินของหวานก่อนของคาว ตอนนี้ไม่อยากของคาวแล้ว
ถืออยู่เลย
ของคาวเต็มมือ
ถือเลยไม่ได้กินเลย
ไม่เต็มมือหรอกมีแค่นี้แหละ
ถ่ายวิดีโออยู่เราจะผ่าน
เออ
ถ่ายวิดีโอ
เหมือนพี่คนนี้แกถ่ายคลิปใน TikTok เลย
เหรอ
เออแกไลฟ์สดลง TikTok ตลอดเห็นอยู่ ก็เห็นอยู่นะแต่ไม่จำไม่ได้ว่าแก ทำช่องอะไรแต่รู้ว่าเออทำ ไลฟ์สด TikTok ด้วย จะกินอะไรอะตอนเนี้ย กินอะไรตอนนี้
ปลาท่องโก
หืม
ปลาท่องโก
ไม่ไม่น่าจะมีขายนะไม่เห็นแล้ว
หรือมันอยู่ในซอย
เราไม่เราเดินมาไกลแล้ว
ไม่มันมันมีตรงนึงที่อยู่ในซอยอ่ะ แบบ
ตอนเนี้ยเออถ้าไม่มีปลาต้องโกกินอะไร
เจออะไรอยากกิน
จะอยากกินได้ไงก็กินมาแล้ว
แกแกว่าฉันอิ่มของหวานแล้วใช่ไหมยังมีพื้นที่ให้ของคาวอยู่
อยากกินอะไร
ได้ ไม่รู้สิ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนนะ
เจออีกแล้ว ร้านที่ไม่ใช่ของคาว
ฉันจะสั่ง
ไม่ใช่
ไส้เค็มให้แก
ทำไมวะ
เพราะเรากินหวานแล้ว
นี่ฮะเราได้มาแล้วครับกับปลาต้องโก นี่ยัดไส้อะไรหมู
ใช่ มันจะสอดไส้ตรงกลางอ่ะ
สอดไส้ตรงกลางอืม
เขาราดน้ำจิ้มให้ด้วย
นี่ฮะ มากินของคาวก่อนของหวานนะชิม
ของคาวกับของหวานแน่เรากินของหวานกับของคาว
ของหวานเออ หลง
นี่นี่เพิ่งเป็นของคาวที่เรากิน
นะฮะชิมงำ ฮะ
แปลกดีไม่เคยกินมาก่อนแบบ ปลาท่องโกะ กาแฟขาว
ดูนะโอ้เอาเลย อืม มันแบบว่ามันเป็นความหอมแป้งของปลาท่องโกแต่ว่า เนื้อสัมผัสเหมือนกินปอเปี๊ยะ
อืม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  นึกอยู่แต่นึกไม่ออกว่า
อืม
มันเหมือนปอเปี๊ยะ
แต่ว่ามันจะมาหวานตอนท้าย ก็เหมือนกินปลาท่องโกคู่กับปอเปี๊ยะอะไรอะ ปู
ปูนา มันจะมันจะแทงปากเราปะ
ไม่แพงหรอก ไง กรอบกรุบ โอ้ แสดงว่าน้ำจิ้มดี เออ อืมกรอบกรุบ อืมปูหอมอะ เราเดินต่อกันไหม
ฮะ
เดินต่อก่อนไหม <coughs> เขาอยากกิน คือตอนนี้เขาอยากกินอย่างเดียว
มาแต่ต้นทาง
อืมเพิ่งได้มากิน
เพิ่งได้มากิน
อืมเพราะเขาไปกินบัวลอยก่อน
<laughs>
เพราะเขาอยากกินจริงๆนะก็เหมือนรอมาโอ้หลายปีไม่ใช่หลายปีสองสามปีแล้วมั้ง เมียงคำโอ้ โอ้เมียงคำ ของดีกันเลย โอ้ เดี๋ยว ไม่พูดอยู่แล้วยกโป้งตลอด
มันเต็มปากอยู่อะหวานมันหอมมันหวาน มันอร่อยอะตากล้อง ตากล้องกิน
โอ้ย
อธิบายไม่ถูกอะ This is รสชาติเมี่ยงคำมีความเปรี้ยว
อืมมีความหอม
ๆอืม หอมหอมมากเลยนะ
เครื่องเทศมากๆเลย
อืม ทีนี้เราไปกินข้าวมาแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่าย อิ่มมากแล้วตอนนี้เราไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ไปพักผ่อนกันนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านะคะทุกคน คือเรายอมรับว่าตื่นสาย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องได้รีบไปภูทอกกันแล้วค่ะทุกคน ไปกัน สวัสดีค่ะทุกคนเรารีบมาก หัวยุ่งมากตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ ทีนี้เราไปจอดรถมาค่าฝากยี่สิบบาทนะคะทุกคน ตอนนี้
อืม
ประชากรกำลังเดินทางมาค่ะ เราอาจจะไม่ได้ใส่แค่คนเดียวนะคะ ทุกคนที่เพิ่งมาใส่กับเราค่ะ ตอนนี้เราต้องซื้อบัตร
ไป
เพื่อ ขึ้น บนภูทอกนะคะทุกคนคนละสี่สิบบาท
เออ
เราเดินขึ้นมาทำไม
เรา
เราเหนื่อยแล้ว
ไปขึ้นรถ
ทุกคนคะ เนื่องจากเราคิดว่าเราสายแต่เรายังทัน ยังทันทะเลหมอกยังทัน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ทุกคนทุกคนต้องมาด้วยตัวเองสักครั้งนะคะมันสวยมากจริงๆ เห็นกับตา สวยมาก สวยมากดูสิ
บรรยากาศ
บรรยากาศคนที่เกือบไม่ทัน
ความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนี้ เย็นหัวมากเลยค่ะ เอาหมวกมาแต่ลืมหยิบมา
สายชาร์จกล้องผมก็เอามานะเลยไม่ได้ถ่ายกล้องใหญ่ก็
อืม ได้เหมือนกันแหละ
ได้เหมือนกันแต่โอ้ ต้องมาเอง
คนเยอะมาก คนคนคนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับไปที่พักนะคะทุกคน คนเยอะมาก พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว คนเยอะสุดๆ ตอนนี้เรา ลงเพิ่งลงมาจากภูทอกนะคะทุกคน ขากลับโดนหมอกฉ่ำมากแต่ละคน แล้วลืมเอาหมวกมา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักก่อนนะคะทุกคน ไปสักงีบ แล้วก็ไปหากิน ก็ค่อยจะเดินทางต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน นี่นะคะทุกคน เราเพิ่งเดินทางลงมาจากภูทอกแล้วมาที่พักนะคะทุกคน ตอนนี้สภาพหัวคือแบบ นี่คือบุคคลที่เอาหมวกไป แต่ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน ทุกคนอย่าหาทำนะ ใส่เสื้อลายซ้อนมากเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะทุกคน คนอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราหนาวค่ะทุกคน ตอนนี้คือวิวที่พักนะคะทุกคน ยังมีหมอกอยู่เลยทุกคนเห็นไหม คือทางที่เราลงมาทุกคนมันยังมีหมอก กันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปกินอาหารเช้าอยู่ที่ที่พักแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เราไปเอาเบรคฟาสต์มาแล้วนะคะทุกคน มันก็จะมีส้มด้วย ส้มนะคะ แอบน้ำส้ม แล้วก็ไข่ น่าจะเป็นไข่ลวกไหม
ลวกแล้ว
อ่า ไม่รู้อ่ะ ดูไข่สิทุกคน น่าอิชมากเลย มันจะไม่แตกใช่ไหม ไป อืม ว้าว ออนเซ็นจัดๆบรรยากาศนี้วิวนี้ในตอนเช้า แล้วก็มีขนมปังปิ้ง ทาเนยนะคะทุกคน เราแทบไม่ได้ปรุงเลยนะ เราแค่ ใส่พริกผง ต้นหอมกระเทียมเจียว พอ อร่อยมากค่ะทุกคน เห็ดหอมก็มี ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มแกะนับดาวค่ะทุกคน ตอนนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวกันที่เชียงคานนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้สั่งน้ำแล้วก็แครอทเอาไว้ให้น้องกระต่ายเขาบอกว่ามีน้องกระต่ายด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่แกะอย่างเดียว ส่วนน้องแกะ น้องแกะของเรา น้องแกะเยอะมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารไปให้น้องแกะกันค่ะ ไปค่ะทุกคน มันจะมีฟาร์มแกะอยู่สองที่ เขาเจ้า เขาเจ้ารู้เลยว่าเป็นคนที่ไหน <laughs> เขาว่ามีฟาร์มแกะสองที่ ที่นี่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างบนก่อน อยู่ที่นี่มีปลาคาร์ฟด้วยนะทุกคน เราต้องเดินไปทางไหน อ่ะ โอเค Rabbit is this way ใช่ไหม ขอวางน้ำก่อนนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เราเอาอาหารให้น้องหย่อนให้ได้ตรงไหนหรอ จ้า
มัน
<laughs> โอ้โห น้องใจเย็นนะ โอ้โอ้โหโอ้ดึงแรงมาก นี่ครับนี่ครับ นี่ เขาทำเป็นช่องใหญ่ๆตรงนี้ไว้ให้อยู่แล้วเราไม่เห็นอะตัวนี้ตาสีแดง อู้อู้นี่เอาแรงดีมากันเลยหมดแล้ว มือส้มเลย เอาแครอทมาฝากน้องจนมือส้ม เดี๋ยวเราไปฟาร์มแกะกันต่อค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศร่มรื่นมากนะคะทุกคน แบบทุกคน <laughs> บรรยากาศร่มรื่นมาก อากาศแดดไม่ได้ร้อน ลมเย็นสบายมาก แล้วก็น้องแกะกำลังมองหน้าเราอยู่เมื่อกี้ ว่ามาทำอะไรกันแล้ว เย้ มีตัวเตรียมจะมาปล้นแล้วค่ะ เรายังเดินไม่ถึงที่เลย นู่น อยู่ตรงนู้น น้อง น้องจะไม่สวมมือเราใช่ไหม เจ้าของ เจ้าของ ฟาร์มแกะ ไปค่ะทุกคน เรา เราจะเอาอาหารไปให้น้องนะคะ ตอนนี้น้องเห็นเราแล้วว่าเราถืออะไร แล้วก็เตรียมตัวแล้ว ดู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 น้องดู
お前はもう死んでいる。何？
ว้าโอ้ย
โอ้เอา
น้องมันกัดตีนเราอะ
เขาให้โรยลงพื้น เอาเออ
หมดแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เรา เราเต็มที่แล้ว หมดแล้ว เกลี้ยงเลย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เราพาทุกคนไปเที่ยวเชียงคาน อาจจะเก็บไม่ครบบ้างนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า เดี๋ยวเราค่อยพาทุกคนมาเที่ยวที่เชียงคานกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ